ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
วันนี้ก็มาออกงาน
ครับ
อีกครั้งในฐานะน้องพรามกับพี่ไทย
ครับ
ใช่แล้วครับผม
วันนี้เข้ามาเป็นแบบว่ามาในฐานะของศิลปินนักแสดงจากดูมันดิด้วย แล้วก็มาในฐานะของนักแสดงของ Two Worlds ของหนูด้วยค่ะ
ใช่ ครับ ครับก็ดีใจมากๆครับที่วันนี้ได้ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมก็ได้แบบมาเจอกับแฟนๆเนอะได้แบบโหเจอคนที่แบบมาให้กำลังใจเราเยอะแยะมากมายให้กำลังใจซีรีส์ Two Worlds ของพวกเราด้วยนะครับผมก็ให้กำลังใจดูมันดีด้วยครับดีใจมากครับวันนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็วันนี้เราก็ได้รับรางวัลด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
ทั้งในเรื่องของนิยายยอดนิยมแล้วก็อ่า
ครับ
ตัวละครคนเดียวด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่า
ต่อไปต้องเป็น
อันนี้ก็จะ
Two Worlds แล้ว
อ่า
อ่าต้องเป็น Two Worlds แล้ว
ถ่ายก่อน
ค่ะ
ถ่ายก่อน
ถ่าย
ไปก่อน
ถ่ายก่อนถ่ายให้เสร็จก่อน
ก่อน
ค่ะถามพี่เขต
ครับ ก็ต้อง
ครับ
พี่เขตพี่แนทดีกว่าเป็นไงลูกคนใหม่
วันนี้หล่อหล่อเหลามากครับนะปลาบปลื้มปลาบปลื้มนะครับแล้วก็วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรครับสองคน
เอ่อของผมคอนเซปต์วิบวับครับ
วิปั๊บ
อ๋อคอนเซ็ปต์อ่าอ่าโดดเด่นแล้วกันครับ ชุดโดดเด่นครับชุดโดดเด่นครับผมอุ้ยแต่ว่าเราคล้ายๆกันเลยนะครับพี่แนทด้วย
ได้น่ารักค่ะ ใช
ใช่
่
มามาเป็นแบบครอบครอบครัว
มีแบบทุกคนมีแบบทุกคน
Two
นัดมา
ครอบครัว
ใช่ครับ
Worlds
ทัวร์
นัดม
ครับ
นะถามถามพี่เขตหน่อยเป็นยังไงกับสองคิวที่แบบว่าได้ทำงานกับแม็กนะ
า
ปลาบปลื้มมีการทำการบ้านที่ดีมากๆเลยต้องบอกว่าเอ่อ
ครับ
เกินดีเกินคาดดีเกินคาดนะครับสำหรับนักแสดงทั้งสองท่านเลยครับผมก็เอ่อทั้งแน็กทั้งนัททำการบ้านมาดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อสบายใจขึ้นเยอะกับการทำงาน แล้วมั่นใจว่าต่อไปจะยิ่งเข้า character ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
คือจริงๆตอนแรกๆอ่ะคุยกันอยู่ว่าแบบเออมันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่า
เพราะว่านั่นไกลตัวจริงๆอ่าบอกมันไกลตัว
บทมันไกลบทมันไกลตัวมากโดยเฉพาะอย่างอย่างแม็กยิ่งแบบโอ้โห
ใช่ครับ
ปกติแม็กเป็นแบบร่าเริงเฮฮาอย่างเงี้ยคือพี่ไทยเขาก็จะเป็นอีกทางหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ทำได้ดีมาก แล้วก็ทุกคนในกองก็แบบ
แอบกระซิบว่าเห่อะมาก
สุดยอด
ไม่ใช่ทุกคนในกองสองคนนี้ค่ะเห่อะมาก
เห่อลูกมากเห่อลูกมาก
เออลูกมา
เก่งทั้งคู่เลยค่ะทั้งแม็กทั้งนัทเลย
ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจครับครับแต่แต่จะทำงานให้หนักขึ้นครับผม
ได้ครับมีแรงถ่ายทำต่อเลย
ใช่ครับ
ครับผม
แต่แอบเห็นในเบรกมาคิวต่อๆไปนี่ซีนโหดๆเยอะมาก
ซึ่งจริง
<laughs> เยอะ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 
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามีคิวไหมพรุ่งนี้
ใช่
ใช่ใช่มี
มีครับมีมี
นี่คือที่กำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ยคือวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สิบสองเนี่ยเราออกกองหกโมงเช้านะฮะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
ใช่พรุ่งนี้มีคิวถ่ายค่ะ
อ่ะพอ spoil ได้ไหมว่าแบบว่าคิวพรุ่งนี้เราจะแบบเป็นซีนปูปลายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับ
พรุ่งนี้ soft soft
ให้ให้พุ่มกลับเลย
พรุ่งนี้ soft soft ครับ
ยังไงคะพี่เอก
soft soft น้องน้องน้องนั้นมีมีไม่เยอะมากพรุ่งนี้
สอบสอบ
อ่าครับ
นะแม็กแม็กไม่มีนะครับพรุ่งนี้
ครับแต่อีกวันหนึ่ง
แต่แต่จะไปกอง
สิบสิบ สิบสามมันแน่นเลยครับ
อ่าใช่ใช่ฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือคือพรุ่งนี้จะไปให้กำลังใจนัดที่กองก็ได้นะ
ได้นะครับพี่แม็ก
อ๋อ ได้เออเอาเอา
<laughs> ช็อตมีช็อต
พักเอาแรงดีกว่าสิบสามค่อยลุย
มีช็อตมีช็อต
อ๋อได้ครับผมอ่า
เออเออพักเอาแรงแล้วเดี๋ยวสิบสามค่อยลุยเต็มที่
โอเคโอเคครับ
อ่าเรียกได้ว่าแบบว่าเรื่องนี้ก็คือว่าทุ่มเทมากได้ข่าวว่าแบบว่ารอแบบว่าน้ำรอฟ้ารอฝนอะไรกันอย่างนี้
ครับ
คือด้วยความที่เรื่องอ่ะเป็นเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันมีเรื่องเกี่ยวกับป่ามีกับวิวมีกับธรรมชาติค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้น้ำอ่ะกำลังสวยถ้าเช้าวันนี้ปุ๊บน้ำจะแห้งแล้วครับก็ต้องรีบถ่ายทำตอนนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
เลย
นี่คือการทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็ฤดูกาล
ใช่ครับ
ครับ
ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ผมครับ ผม
แล้วแม็กนัทยังไงคือเราต้องทุ่มแบบเทคิวทั้งหมดเลยหรือเปล่าของ Two Worlds
ครับผมก็อุ๊ยช่วงไหนว่างหรือวันไหนว่างก็ให้ Two Worlds เลยครับผมก็เพราะว่าเวลาอย่างที่พี่เคบอกครับผมกับเล่นกับธรรมชาติเนอะกับแม่น้ำกับน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช่มันต้องแบบว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับเราก็ต้องเร่งให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดี
ไอ้ยา จะดี ใช่บาง บางบางบางทีเรื่องแสงเราเราเลือกช่วงแสงและและช่องแสงที่มันได้ในเวลานั้นอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าสมมติแดดช่วงเช้าตรงเนี้ยจะสวยแต่ถ้าแบบสายไปนิดนึงเนี่ยมันต้องขยับจุดละมันก็มันก็จะยากหน่อยเพื่อเพื่อความสวยงามเนี่ยครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
แค่ว่าทุกการขยับตัวของ Two Worlds จะมีแบบการขึ้นทงขึ้นเทตลอดอย่างเงี้ยกดดันไหมคะพี่เขต
ไม่กดดันรู้สึกดีใจครับรู้สึก
ใช้คำว่าอบอุ่นเดี๋ยวนะอบอุ่น
อ่าอบอุ่นขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยแฟนคลับของแม็กนัทแฟนคลับของ Two Worlds ครับผมที่
ครับผม
support Two Worlds มาตลอดเวลาครับ
ใช่ใช่ ใช่ขอบคุณมากครับ
ครับ
happy happy แล้วก็
ใช่มันเป็นกำลังใจสุดๆเลยเนอะ
ใช่ใช่แล้วก็จะเก็บเอาคอมเมนต์ไปแบบ
ใช่ แล้วก็เวลาออกกองก็จะรู้สึกเหมือนไม่ได้ออกกองกันแค่แบบในกองถ่ายจะรู้สึกว่าทุกคนไปออกกองกันด้วย
อ่า
ใช่
เพราะว่าก็จะมี
รู้สึกแบบไม่ลำพัง
ใช่เวลาเราลงอะไรไปก็จะมีคนมาแบบมาเล่นมาคุยมาอะไรกับเราอย่างเงี้ยก็รู้สึกอบอุ่นสนุกสนานดี
ใช่ครับ
อย่าง pilot อย่างเงี้ยก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากอย่างนี้เราแบบก็ยิ่งเพิ่มความกดดันอีกเพราะทุกคนก็คาดหวังว่าแบบอุ้ยในถึงหน้าน้ำอะไรเงี้ยมันต้องสวยเพิ่มขึ้นไปกว่าเดิม
จริงๆมันแบบ
เอ่อ
challenge มากกว่าเนอะคือ
อ่าอ่าอ่า
คือ pilot เราก็พยายามทำเต็มที่แหละ
อืม
ด้วยตัวซีรีส์เองก็เราก็ต้องเต็มที่ให้มากกว่านั้น
ครับ
ให้มันสมกับที่ทุกคนให้กำลังใจทุกคนเชียร์ทุกคนคอยสนับสนุนใช่
แล้วก็คาดหวัง
แต่เราไม่อยากจะบอกว่า pilot มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วจริงๆอ่ะ pilot มันอาจจะเป็นแบบตัวหลอกก็ได้นะมีการสับขาหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องติดตามชมกันในซีรีส์จริงๆว่าสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วแม็กนัทยังไงเอ่ยกดดันไหม
ครับ อ่า
เรียกว่าเอาความกดดันมาทำให้เต็มที่ดีกว่า
ไม่ครับ ใช่
นี
ครับผมใช่ค่รับเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่
เทียบ
คือด้วยโจทย์ของ Two Worlds ที่แบบเราต้องถ่ายทำกันในธรรมชาติ แล้วก็อารมณ์หรือ character นิสัยต่างๆ มันก็ค่อนข้างซับซ้อนครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองว่ามันกดดันอะไรเงี้ยครับมองว่าเป็นเรื่องท้าทายที่แบบถ้าเกิดเราสามารถนำตัวละครออกมาสู่ชีวิตจริงได้จริงๆ มันก็จะเป็นอะไรที่สนุกมากครับ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังด้วย
ใช่ครับ ครับก็จริงๆจาก ก่อนที่เราจะถ่ายทำเราได้เตรียมตัวอะไรกันมาเยอะแยะมากมายได้คุยได้แลกเปลี่ยนกันต่างๆครับผมในตัวละครในฉากต่างๆครับคิดว่าในการถ่ายทำรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ ที่ที่ที่ทำเต็มที่อ่ะที่คิดว่าออกมาดีแน่นอนครับผมก็เอาแรงกดดันมาเป็นแรงผลักดันให้เราทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับ
อย่างในซีรีส์มันก็จะมีซีนอารมณ์ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยเราได้เวิร์กช็อปไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ ครับ ครับผมก็เราจะเป็นตัวละครครับผมตัวละครรู้สึกไงเราจะรู้สึกอย่างนั้นครับเราจะทำออกมาถ่ายทอดพี่ไทยออกมาให้ดีที่สุดฮะ
ไม่อยากให้เห็นท่าพูดอ่ะ
ครับ
เราจะเป็น
มุ่งมั่น
ครับ
ให้พยายามทำทุกอย่างให้เห็นความมุ่งมั่น
มุ่งมั่นมาก
ใช่ครับก็เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเป็นการเกลาเป็นการทำความเข้าใจกับตัวละครให้มากที่สุดครับแล้วพอก่อนที่เราจะถ่ายทำต่างๆเราก็จะทบทวนบทให้รู้ว่าจริงๆในตอนนั้นเราจะออกมาสื่อความรู้สึกยังไงออกมาแล้วก็จะทำมาให้ดีที่สุดครับใช่ไหมน้องปาล์ม
ใช่ครับผมเพราะว่าทุกๆซีนในเบรกที่เรา
เฮ้ย
ครับ
ถ่ายไงครับแบบแบบทางพี่เขตก็จะพี่เพชรก็จะสอนเราด้วยว่า
ครับ
อ่ะถ้าสมมุติเราถ่ายซีนนี้นะอ่ะเลขอะไรก็ตามเนี่ยครับซีนก่อนหน้านั้นและซีนถัดไปอ่ะเราต้องไปทำการบ้านไปศึกษามาด้วยว่า ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเป็นยังไงบ้างแล้วแล้วเรื่องราวเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับเพื่อที่เราจะได้แบบนำเสนอตัวละครมาได้แบบถูกต้องที่สุดเนี่ยครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้น้องนัทก็ต้องรับบทหนักแบบว่าพี่เขตพี่แนทชมตลอดเลยว่าคุณเหมือนน้องคามที่ออกมาจากในนิยายเลย
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เขตพี่แนทด้วยครับผมก็
ครับยินดีครับ
แบบหลาย ๆ อย่างก่อนที่น้องครามจะออกมาเป็นน้องครามอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับแล้วก็ได้รับนัทก็ได้รับคำแนะนำมากมายด้วยครับหลังจากทางพี่เขตพี่แนทพี่เพชรก็จะคอยแนะนำตลอดว่าแบบครามอ่ะเขานิสัยยังไงหรือว่าแบบบุคลิกเขาเป็นยังไงจนก็ได้ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นนะครับก็ต้องยกเครดิตให้ทางผู้ใหญ่ด้วยค้รับ
โอ ยน้องๆด้วย
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ทุกแบบทุกคนช่วยฝากให้เป็นกำลังใจกับ Two Worlds หน่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังแม่ฟังก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมาที่น้องๆ
นั่นเลยครับ
อ๋อได้ก็ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งเครื่องถ่ายทำกันอย่างเต็มที่คิดว่า คิวหนึ่งอ่าคิวหนึ่งปีหน้าก็น่าจะได้ชมกันแล้วนะคะ ยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ครับ
ให้นัดฝากเลยครับไม่เป็นไร
ครับ
เอาเลย
ครับผมฝาก Two Worlds นะครับโลกสองใบใจดวงเดียวนะครับผมก็ทุกคนทำงานเต็มที่มากครับผมทั้งทีมงานแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะครับก็เราจะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมก็ฝากทุกคนคอยติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่ผ่านมา
ครับ
support พวกเราแบบดีมากๆ support ซีรีส์เรื่องนี้ดีมากๆนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Two Worlds ครับ
ใช่ครับผมฝากด้วยครับ เพราะว่า Two Worlds ก็จะเป็นซีรีส์ความรักที่แบบแปลกใหม่แล้วก็ทุกคนจะต้องไม่เคยชมแน่นอนครับผมเพราะว่าทั้งแฟนตาซีดราม่าแอคชั่นโอ้โหมีหมดเลย ตลกด้วยโรแมนติกด้วยครับ อันนี้ก็รอติดตามได้เลยครับ
ครับ ครับ
มีทุกอย่างแล้ว Two Worlds ครับ
ครับผม
นี่ลูกฝากขนาดนี้กดดันนะ นั่นแหละค่ะฝากติดตามด้วยแล้วกัน
อ่ะพี่เจมส์สรุป
ครับครับ
เดี๋ยวยังไงก็มีนาคมปีหน้านะคะได้ดูกันแน่นอนสำหรับ Two Worlds นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของเราด้วยนะฮะยังไงก็ฝาก
ทางไหนชมได้ทางไหน
ครับ
ก็สามารถรับชมได้นะฮะทางแอปพลิเคชัน iQIYI นั่นเองนะคะสิบ อี พี ด้วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ไปรอรับชมกันได้มีนาคมนี้ที่ iQIYI ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่
ครับ ครับขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณนะครับ
Welcome to Star Society.